สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการรับ quest ส่ง quest เดินเรื่อง quest นั่นเองนะครับสำหรับเกม The Legend of Emperor ครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับ NPC ที่ต้องการทำ quest ก็จะมีนี่เลยนะครับคัมภีร์อยู่บนหัวนะครับเราสามารถเข้าไปคุยได้เลยนะฮะ เขาจะบอกว่าให้ช่วยให้เราทำอะไรนะครับปุ๊บฆ่าซาลาแมนเดอร์มา 20 ตัวครับก็อยู่แถวๆนี้เลยนะครับ quest มีไม่กี่แบบนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับนี่เลยครับก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับสามารถส่ง quest ได้เลยนะ ปึ๊บวิธีการทำ quest ไม่ยากครับเราแค่คลิกที่รายชื่อทางขวามือครับหรือว่าเรากด Q ก็ได้นะครับกดคลิกได้แล้วเราก็ดูสามารถดู quest ที่สามารถรับได้เหมือนกันครับนี่เต็มไปหมดเลยครับ quest ที่สามารถรับได้ รับมาแล้วก็กดคลิกได้เลยครับปุ๊บมันก็จะวิ่งไปถึงจุดๆนั้นเลยครับเขาจะวิ่งไปอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับก็จะวิ่งมาถึงปุ๊บแล้วก็ตีครับตีมอนตามเขาบอกครับ20ตัว เรียบร้อย3ตัวแล้ว ครับโอ้นานจังหมดแล้วกัน ชื่อบอทดีกว่าแล้วก็เปิดบอทเรียบร้อยครับ เปิดบอทอยู่นะวันนี้20ตัวแป๊บเดียวครับ ตีไปครับ20ตัวครับเหลือ10ตัวฮะ สามารถเซตบอทได้ครับ เทพเกมเมฟมีบอทในตัว นะฮะ14ตัวแล้วนะครับปึ๊บ เปิดบอทครับสบายครับไม่ต้องทำอะไรมากตีอย่างเดียว ครับ ปาไม่ต้องงงนะครับทำไมไม่มีเสียงนะครับเพราะว่า ผมทำให้มันมีเสียงไม่เป็นนะ <laughs> เสร็จแล้วกดปิดบอทนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยครับ NPC ชื่อ NPC ได้เลยก็จะวิ่งกลับไปส่ง quest ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ level up เลยครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ต่อไปอันอื่นกันเลยแล้วกันนะครับ